สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกันกับจเด็จมือทองนะครับผมไม่ได้เจอเจอกันหลายวันครับคุณผู้ชมครับนะฮะพักร้อนเพิ่งกลับมาอีกแล้วนะครับผมนะฮะทิ้งท้ายไว้ก่อนพักร้อนครับคุณผู้ชมครับทางด้านของเชลซีรอบที่แล้วนะครับผมบอลที่มีแรงจูงใจนะฮะหวานเจี๊ยบมากนะครับผมนะฮะหากใครได้ติดตามครับส่วนวันนี้ครับคุณผู้ชมครับก็มีบอลเนี่ยหลายรายการด้วยกันครับคุณผู้ชมครับนะคู่ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับผมช่วงปิดท้ายฤดูกาลครับคุณผู้ชมครับนะฮะต้องมาติดตามกันแล้วแหละนะครับผมว่าคู่ไหนนะครับผมน่าดูคู่ไหนน่ารุยบ้างครับคุณผู้ชมครับส่วนหน้าช่องของเราเนี่ยก็จะมีเพียงแค่หนึ่งคู่เหมือนเดิมนะครับผมนะฮะส่วนคู่อื่นเนี่ยสามารถเข้ามาติดตามกันได้นะครับผมในครอบครัวฟุตบอลของจเด็จมือทองครับคุณผู้ชมครับที่มีพี่ๆนะครับผมนะฮะอยู่ในครอบครัวมากมายครับคุณผู้ชมครับเข้ามาติดตามฟุตบอลนะครับผมนะฮะข่าวสารรายการสดครับคุณผู้ชมครับนะรวมถึงชุดเด็ดดวงนะครับผมซุปเปอร์เด็ดดวงและชุดโครงการได้นะครับผมนะฮะเปิดแอปพลิเคชันสีเขียวครับ เอ็ม ที ยี่สิบแปด อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับผมหรือทางเข้าอยู่ที่หน้าช่องนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ครับส่วนในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับนะก็มีหลายรายการด้วยกันนะครับผมนะฮะอยากจะไปหลายตัวเลยแหละครับคุณผู้ชมครับถ้าเป็นคู่ใหญ่ๆนะครับผมอย่างทางด้านอาร์เซนอลลิเวอร์พูลนะครับผมรวมถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับผมมองว่าค่อนข้างที่จะเปิดแรงไปหน่อยครับคุณผู้ชมครับถ้าจะไปพะลองเนี่ยก็กลัวที่ไส้จะแตกครับผมนะฮะก็มองนะครับผมเป็นบอลที่มีแรงจูงใจอีกแล้วนะครับผมนะฮะนั่นก็คือทางด้านของเชลซีครับทีมอันดับหกของตารางนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธครับคุณผู้ชมครับนะฮะทีมอันดับสิบเอ็ดของตารางนะครับผมนะฮะบทวิเคราะห์จะเป็นไงมารับฟังกันครับสถิติให้ด้วยในการเจอกันมาของสองทีมนี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะเสมอกับบอร์นมัธในบ้านของบอร์นมัธเมื่อปีที่แล้วนัดล่าสุดครับคุณผู้ชมครับจบกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับผมนอกนั้นเชลซีก็ได้ชัยทั้งในบ้านและนอกบ้านนะครับผมนะฮะฟอร์มล่าสุดของเชลซีครับคุณผู้ชมครับผมต้องบอกตัวนี้เลยนะครับผมว่าทำผลงานได้ดีมากๆนะครับในห้านัดล่าสุดยังไม่พ่ายใครเลยครับคุณผู้ชมครับนะเป็นการเสมอหนึ่งนัดกับแอสตันวิลล่านี่ครับผมอันนี้เล่นนอกบ้านครับนอกนั้นก็ได้ชัยมาโดยตลอดนะครับในบ้านของตัวเองเนี่ยได้ชัยเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผมในห้านัดล่าสุดครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เล่นนอกบ้านนะครับผมอีกสองนัดต่อมาเนี่ยก็ได้ชัยจากไบรตันนะครับผมแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ถือว่าทำผลงานได้ดีครับคุณผู้ชมครับบอลที่มันมีแรงจูงใจเนี่ยนะครับผมค่อนข้างจะสวยงามนะครับแต่วันนี้เชลซีเนี่ยเปิดตัวค่อนข้างจะแรงอยู่เหมือนกันครับคุณผู้ชมครับหนึ่งเก้าควบ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า สองเนี่ยครับผมมีให้เห็นนะครับผมในการเปิดตัวแบบนี้นะครับส่วนทางด้านของบอร์นมัธเองครับคุณผู้ชมครับฟอร์มช่วงนี้นะครับผมต้องบอกว่ายังเอาแน่นอนอะไรไม่ได้นะครับผมเขาได้ชัยจากไบรตันนะครับผมทีมที่ฟอร์มไม่ค่อยสู้ดีนะครับผมนะฮะแล้วก็ได้ชัยจากฟูลแฮมตันครับคุณผู้ชมครับแล้วก็อีกสองนัดล่าสุดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเขาพ่ายกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมนะฮะในบ้านของตัวเองเลยแล้วก็ไปพ่ายกับอาร์เซนอลถึงในบ้านของเขาครับคุณผู้ชมครับนะฮะถ้าดูจากสถิติการเล่นนอกบ้านเนี่ยคุณผู้ชมนะฟอร์มของเขาเนี่ยยังไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับได้ชัยเพียงแค่นัดเดียวนอกนั้นก็พ่ายสามนัดนะครับคุณผู้ชมครับดูจากอันดับตารางคะแนนแล้วครับคุณผู้ชมครับนะฮะในนัดนี้ผมต้องบอกเลยนะครับผมว่าเชลซีเนี่ยนะครับมีแรงจูงใจค่อนข้างที่จะมากครับคุณผู้ชมครับนะฮะและก็ยังมีเงื่อนไขนะครับผมนะฮะที่จะเข้าไปเล่นในยูโรปาลีกด้วยนะครับผมหากเขาได้ชัยและทางด้านของสเปอร์พ่ายครับคุณผู้ชมครับเพราะสองทีมเนี่ยเขามีคะแนนต่างกันเพียงแค่สามคะแนนเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับส่วนทางด้านของบรอนมัธเองฟอร์มก็ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับเล่นนอกบ้านด้วยวันนี้แรงจูงใจก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละนะครับคุณผู้ชมครับแค่แข่งขันให้มันจบซีซั่นเท่านั้นเองนะครับผมยังเชื่อว่า เชลซีนะครับผมยังสามารถบูรังผ่านในบ้านของตัวเองได้ครับสี่นัดล่าสุดของเขาทำสกอร์แบบล้นๆได้ชัยขาดขาดแทบจะทุกนัดครับคุณผู้ชมครับในค่ำคืนนี้นะครับผมเจเด็ดมือทองนะครับผมนะฮะขออนุญาตเก็บกระเป๋าเดินทางไปเที่ยวเชลซีครับคุณผู้ชมครับในการเปิดตัวหนึ่งเก้าควบนะครับผมนะฮะหวานเจี๊ยบแน่นอนครับนะฮะตื่นเช้ามาขอให้หวานเจี๊ยบกันทุกท่านส่วนคู่อื่นครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลลิเวอร์พูลแมนซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมนะฮะรวมถึงทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับผมแล้วก็ลีกอื่นๆเนี่ยเข้ามาติดตามกันได้ในครอบครัวฟุตบอลของเจเด็ดมือทองเปิดแอปพลิเคชันเขียวครับเพื่อนๆกันเข้ามาได้ แอท เอ็ม ที สอง แปด อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้เจเด็ดขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ